โอนก็เอิ้นอ้ายมาพี่น้อง มาคั่วหมูไห้นี่นะ
อืม
มันตายมื้อเช้านี่ตายใหม่ๆก็เลยเอิ้นอ้ายมาอั่นคั่ว
สิปิ้นได้ป่ะเนี่ย
คั่วให้ทาน อีแม่มาก่อน
อยากสิปิ้งบ่สิปิ้งบ่
อืม จังสิปิ้ง
เด้ออย่างนายมันก็เซลมือ
เครื่องในอ้ายเอามากินเด้อ
ครับมันใส่ตับไตใส่พุงมันนี่
เพิ่นคั่วเรียบร้อยแล้วอ้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่แต่อันนี้ อ้ายเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยเรียบเรียบร้อย
เอือบเรียบร้อย อืม คนสิกรอบคนสิไข่ใบ
มีแต่ทาปิ้ง
มะกรูด น้ำตาลเอือบช่วยได้
อืม
ไปตั้งไงได้นี่
เออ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 
อ่า
เอาเจ้าเอาเกิบโบกไปให้อัน แม่อัน นางลิลลี่แน่ เกิบโบกนี่
โบกยังน่ะ
นี่เด้นี่เพิ่นมักไปป่าไปยังถือมาให้เพิ่นแน่
เกือบโบกก็จะเอาไปใส่อย่างนี้เนาะ
โอ้ยถือเอาไปให้แน่ตีนเปื่อยเบิดละ
เอาจะไปเรานะ
ถือไปให้เพิ่นแน่ เปื่อยเบิดละตีนน่ะ น้องลิลลี่ก็ฮักกะหับมามากินข้าวเพลนเด้อพี่น้อง
มาเลยจ้า
กินข้าวเพลน โอ้ยอ้ายคนนี้มาแต่ไสเด้เนาะทางนั้นก็จักมาแต่ไสพี่น้อง
มาเรียน
ทางนี้ก็มาแต่ไสอันนี้ป้าเบิ่งพี่น้อง
มา
สบายดีพี่น้องสบายดีนะพี่
มาตามร่วมคิดถึงนะลุง
อื
น้องเด้อ
เปิ้ล
มมาเบิ่ง
ร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มมาเนี่ย
นั่งนั่งลุงเปิ้ล
มื้อนี้พี่น้องมาเฮือนเด้อ
กลุ่มได้มาเนี่ย
จักมาหยังก็บ่ฮู้เนาะ
มาเล่นแหน่
มายืมเงิน
คือเว้าแนวนั้น
มีธนาคารยืม
เอาเลย ใช้ละสามล้อส่งกลับด่วน
กันว่ากันว่าเรียนเงินในเช้าเอากันแล้วเนาะลุงเปิ้ล
ยืมได้เงินมายืมเงิน
ห่วย
เอาเว้าก่อนนะเดี๋ยวมีคนเว้าเว้าแทนเฮาเฮาต้องเว้าเองเฮาเลยของแนวนี้
ว้าวแท้อันนั้น เอิ้นมาผู้ดีได้กินหมูเด้อพี่น้องเด้อหมูมัน
มากินหมูนี่นะ
เออมากินหมู
มันไปมากกันสะดวกสบายแล้วคุณมือนี่พี่น้อง
แม่น
นางวนว่าให้ฟังแน่พี่น้องถามไอ้ดูดูว่าใช้ระยะเวลากี่นาทีถึงด่าน
ฮะ
<laughs> แล้วก็จากด่านไปบ้านบ่าวเพชรจากแล้วก็จากมาถึงบ้านเจ้านี่ใช้เวลาเท่าไรล่ะอธิบายในคลิปเจ้าให้พี่น้องฟังดู
คัน คันสมมุติว่า
คันหนึ่งอยู่ลาวคันหนึ่งอยู่ไทยเนาะ
สมมุติว่าขี่รถส่วนตัวเนาะ
เออ
คือสิว่าใกล้ๆกันสิ
เออ
ขี่ขี่รถส่วนตัวกับประมาณสามสิบนาที
ว่า
เออ
ประมาณนี้
พี่น้องถามดูดูถามไอ้
ถ้าว่าอันเสร็จธุระแล้วอยู่ในด่านแล้วได้ประมาณนั้น
ชั่วโมงแล้ว
บ่ฮอดสามสิบนาทีฮอดเฮือนคันรถส่วนตัวคัน
เบิ่งในคลิปคือว่าไว้เพื่อ
รถ สาธารณะก็คือว่าแล้วเขาก็ต้องจอดหม่องหันหม่องนี้เนาะ
ถ้าถ้าขามโค้งนี่แค่สิบนาทีเนาะล่ะเนาะ จากจากรถบัสขามน้ำโค้งนี่แค่สิบกว่านาทีเองพี่น้อง
แม่น้ำมันออก
แม่น จากท่าด่านมาลาวเถอะประมาณนั่นแหละประมาณห้านาทีก็ฮอดด่านจากจากด่านไทยมาด่านลาวแล้วบัดนี้จากด่านลาวมาเฮือนอ้นนี่ก็คันรถส่วนตัวก็คือเว้าเลยพี่น้องประมาณสามสิบนาทีฮอด
บ่ไกลใกล้ๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยเหยียดไปเหยียดมาบ่ไกล สับไปบ่นาพระอันสวรรค์ไปมุกดาหาร
พี่น้องมาเยือนเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้กินหมูหัน
หากับมาฮอด
น้องเลี้ยงหมูหันพี่น้อง
แม่มอนมาหากับมาฮอด
มาคั่วแต่เช้าเลย
เออ
อ้ายข่อยเป็นคนคั่วหมูนั่นมันนั่นน่ะเด้อพี่น้องเด้อมันมันโซ่แหละมัน มันตายมื้อเช้านี่ก็เลยมันใหม่ๆอยู่เนาะเลยให้อ้ายมาคั่วให้ อย่ามันบ่แซ่บเนาะ
มันจ่อยเนาะมันเลยตาย
เออมันจ่อยเอ้า
มันโซ่
มันเป็นหยังเนาะ
มันบ่กินข้าวบ่
ข่อยก็
มันโซ่เนี่ยก็คือมันป่วยเลยพี่น้อง <laughs> มันโซ่
เออมันโซ่แหละมันป่วย
มันบ่กินข้าวกินน้ำเลยบ่เกิดมา
เออมันบ่กินเด้ซะมันกินมันหักกินน้อยแล้วมันก็โซ่ง่อยลง
มันบ่ มันบ่มีหมู่กินมันผู้เดียวมันเหงาหงอยเนาะ
อืม
อาชีวิตว่าไปแล้วบ่
นี่มาทางเงินครัวเออล่ะก็เป็นแม่ครัวเตรียม ปิ้งหมูบ่ได้ปิ้นซ้ำพี่น้อง <laughs> ปิ้งเอา
ต้องอย่างนี้แล้วมันจะไม่สุกขาย
มันหลบบ่เหลืองเนาะ
มันถึงจะสุก
เจ้าเฮ็ดไผ่อ่อนๆวางเฮิงๆมันก็สิสุกแล้ววะข่อยว่า
เออมันหนาดิ
ลูกสาวเจ้ามื้อนี้หั่นบ่ได้เรียนดอก ไปเก็บขี้เหงื่อ
บอกโอ้
เรียนแต่ตอนเช้า มื้อนี้พักผ่อนบ่ได้ไปบ่
ผ่อน
หรือว่าไปมื้อแลง
พักผ่อนก็เป็นไข้ไข้ขึ้นเลยอุ่น
ไข้ขึ้นเลยบ่ขึ้นได้เนาะจนแจ้งมา
อืม ตากฝน นอนปวดแข้งปวดขาเมื่อคืน อัดยาเข้าไปสี่เม็ดเป็นอะไรวะ
อืม เออ
โอ้มันลุกก็ได้
จ่อยลงเนาะ อ้ายไปมาพริกต่อเลยพี่น้อง
บัดนี้มาหน้า
เอาพี่น้องบัดนี้สิ
แต่คุณต้องได้สะ
ผมตรงดีได้หลานเจ้านะมาหน้า
ไปหับอัน ไปหับหลานเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเลิกโรงเรียนแล้ว
มันเอวแม่มัน
พี่น้องเขาก็มาเต็มเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ่าสบายดีเลยพี่น้อง
สบายดีแล้ว
สบายดีครับ
สบายดีแล้วบ่เออสบายดีแล้วสบายดีอีกเอ้า
สบายดีแล้ว เออสิไปหับเอาหลานก่อนน้องคิงเพิ่นเลิกเพิ่นเลิกก่อนนั่น
ยัง
อันนั้น
เมื่อกี้
เลิกก่อนน้องลุงเพิ่นบ่ได้เรียนเพิ่นไปอนามัยไปเอาคะแนนอัน
คืมแดดคืมฝนเลย
ไปเอาคะแนนความขยันมื้อนี้นะ
เมื่อกี้การพาโรงเรียนเพิ่นมาแม่เนาะ
แล้วก็สิท่าเอาน้องลุงเลย
เห็นเขาเรียนกิจกรรมเต็ม
ตอนนี้ก็เวลา จะสี่โมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไปหาเอาหลานก่อนเอ้า จะรถก่อน มารับน้องลุง น้องคิงกับมือกล้องพี่น้องไป
พอมาลัดแล้ว พอมาลัดแล้วท่าน
เอ้าทางลุงอยู่ไสน้อบาด
ยังพันเลิก ทางคาเขา
อ๋อ สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> มารับน้อง
สาวโกกข่อยงามบ่พี่น้อง
ใส่หมวกไปโรงเรียน <laughs>
มาอนามัยเราบ่ได้ใส่เสื้อขาว
แม่น น้องลุงท่านได้เลิกโรงเรียนซ้ำ จะไปทางไหน เอ๊ะไปเขียนซ่าก็หมู่แท้ ฮะ มาเลิกโรงเรียนแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อเบื่อแล้วผม อย่ามาละ เป็นยังคือเจ็บตีนเจ็บตีนบ่ อ๋อ จ้า
อาได้บ่ อาได้บ่ไปใส่ไปไป
<laughs> สิอัดสามบัดนี้
สี่พี่น้อง
อัดสามอัดสี่
ลุง สี่คน นั่งเนี่ย
ถึงบ้านแล้วเด้อจ้า ผมหญิงผมหญิงไว้ละ อัดสามมา
ผมกินยุงเบิดไม่ยั้งแหละนะ นะขอบใจก่อน ขอบใจ ซื้ออันใหม่ให้ ขั้นหนึ่งเลย แม่ก็ได้อยู่เห็นไหม พอกันเลย ใส่ในนี่ภายในมัน สบาย บหนีบหู เรียบร้อยขอบใจแม่ดู อืม ไปไปเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้า จ้ามึงมาหามานาดูแบบนี้ไป จนเจ็บตีนแล้วนี่พี่น้อง ตีนใช่ใช่
จักประเตถึงยัง
เบิ่งดู ได้เลือดโลดแต่ละมือเลย ดื้อไปจ้า สบายดีลุงเพชร
แม่เรียก
ก่อน
เห็นแม่เลยแม่
อะไรกินเก่าก่อนกินเก่าก่อน
สบายดี
กินเก่าก่อน
แม่นะ
ป้อนเข่าก่อนกินเข่าก่อนกินนม
ปลา ได้ยินอยู่บ่สบายดีปลา
เออได้ยินแล้วป้าได้ยินแล้วยกหลาย
ดีแม่นะแม่
จำเลยเด้อ
สบายดีลูก
สวัสดีค่ะมน
บายดีลูกเป็นอะไรเรียนหนังสือ
เจ็บที่ใคร
ได้จะบ่
อืม
สาวฝากเงินไว้น้ำสาวอ้นพันหนึ่งเด้อ
บอกเพิ่นแล้ว
ว่าไว้ไปโรงเรียนได้ยินบ่
บอกเพิ่นมื้อเช้านี่
อืม เช้าให้เงินพันหนึ่ง
เช้า
แล้วเงินเดือนเช้าออกอีกกันสิโอนมาให้อีกไปไปโรงเรียน
ไป กินโรงเรียน
แซลมอนเพิ่นให้เด้อพี่น้อง
ตั้งมุกตั้งใจเรียนหนังสือได้ยินบ่ เออ นั่นแหละ
สบายดีบ่เผ็ดละบ่ฮะสบายดีบ่เผ็ดแน่บ่เผ็ดก็มา
แม่เจ้าของเด้อสบสบายดีบ่เนาะ
หอมแก้มเลยหอมแก้มโชว์ดู
สบายเดี๋ยว
เอ อ
เช้าไปอืม
ผู้เป็นแม่ก็ชื่นใจ
สิเมื่อแล้วบ่นี่ห่อใส่ถุงเลย
เอาให้คุณได้แม่เมื่อให้บักฮัมบักขี้จ้อยฮะ
บ่
ข่อยสิเมื่อนอนเฮือนพุ่นได้มื้อแลง
เออ
น้ำมนต์นอนพี่
เออ
ข่อยเมื่อนอนเฮือนอุ่นเฮือนก่อนกินหอดบ่นอนหลายมื้อเลย
เออ
จะมืออุ่นเฮือนแล้วแม่คำลาละ
อืม
มานอน
อ้ำอ้ำ
เพิ่นป้อนข้าวน้องมานาเด้อ
เอาใหม่เดี๋ยวสดเมื่อกี้ใหม่
ป้าป้อนข้าว มานาเอ้ย มานาเอ้ย อยู่ในคอกกับอ่าน้องเมฆเด้อจ้ามานาน้อย ฮะกินอยู่ได้แต่เขานะ
กินหลายได้
กินจะคำน่ะ
โอ้เป็นไรคำเลยได้ จงก็มันมักสดแม็กกี้อยู่
ปลาหลาเพิ่นป้อนเขาเด้อพี่น้องเอาคลิปในอ้นก็ขอลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมครอบครัวตาอ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยาก
บ๊ายบาย
ซ่าแหน่ขอโทษขออภัยนำหลายๆจ้าบ๊ายบาย